สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ลิเก Free Fire นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามรับเสร็จแล้วไปรับชมกันเลยนะ วันนี้นะครับฟิลเตอร์อยู่กับช่อง Filter Gaming นะครับ วันนี้ฟิลเตอร์ตามมาทำกิจกรรม
ของ Garena World
ของ Garena World นะครับ
Garena World
อ่ะ แล้วก็
สร้างพิกเซล
สร้างพิกเซล
เพื่อเอาไปใช้กันได้เลยครับ สร้างพิกเซลเพื่อเอาไปใช้เป็นโปรไฟล์ส่วนตัวก็ได้นะครับ
ใช่ครับ สร้างพิกเซลไปเป็นโปรไฟล์ส่วนตัวก็ได้นะครับ อ่ะกดเข้าไปเลย
เพื่อ
เพื่อ
เพื่อไปเข้างาน Garena World นะครับ ไปเข้างาน Garena World
เพื่อไปเข้า Garena World นะครับ Garena World
วันที่ สามถึงสี่ เมษายน
เมษาพฤษภามิถุนา
กุมภา
พฤศจิกา
โอเคครับ ก็ ทุกคนก็เข้าไปที่เว็บได้เลยครับ Garena World
เอากดเข้าไปเลยที่
ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ
เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะ
อ่าเตอร์เตอร์ดูดูเนี่ยก็ได้ นี่ครับ พอเข้ามาหน้าเว็บ Garena World แล้วก็จะมี Garena World สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ดูด้านล่างครับ สร้างพิกเซลประจำตัว ก็
กดเข้าไปเลยครับ
นี่กดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ของฟิลเตอร์สร้างไว้แล้วนี่สร้าง
ของฟิลเตอร์สร้างไว้เลยนะครับที่
สร้าง สร้างสำเร็จแล้วนี่
เป็น
นี่พิกเซลของงาน
เป็น
Garena World
เป็นรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็มีรูปคาตานะไฟอยู่นะครับ เท่มาก
แต่นี่จะมาแนะนำการสร้างใหม่นะครับ ให้ไปผมไปแก้ไขแล้วกันก่อนอื่นต้องไปล็อกอิน Facebook ก่อนนะครับ
เดี๋ยวถ้าเขาเปลี่ยนสีได้ไหมถ้าเขาเปลี่ยนสี
ล็อกอินมาแล้ว ล็อกอินมาเรียบร้อย
เปลี่ยนสีนะครับผมขอเปลี่ยนสีเอาเป็นสีปลาเรื่องลงไป
เอาสี
เอาสีนี้สีนี้อันนี้นี่มันเป็นสีรุ้งๆอึ๊บ
ปึ๊บนี่ครับมีสีให้เลือกเยอะแยะเลย เลือกได้ นี่ขั้นที่หนึ่งเลือกสีของคุณนี่เลือกเลือกสี แล้วก็กดถัดไปขั้นที่สองก็เลือกเกมครับ เรื่องเกมมี
ป้าป้าลองเอาอันนี้อยู่ ดิลองเอา
Free Fire อาร์โอวี FIFA อันนี้เลือก Free Fire นะครับ แล้วก็เลือกพิกเซลของคุณจะพิกเซลไหน
อันป้าลองกดอันนี้ดิ
เอาหัวคาโบกิ นี่หัวคาโบกิเป็นอย่างนี้
โอ้ แบบนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โหเอากระทะดูดิ
มือคาถาหรือจะเป็นหน้ากาก ก็เท่ ปืนก็ได้
เออเอาเป็นเออหัวคาบุกิมันใหญ่ไปนะ
เอาหัว คาโบกิ
เอาเอาไฟเหมือนเดิมแหละ
อ่าเอาเป็นเป็นดาบนะ เสร็จแล้วก็กดถัดไป นี่ก็เสร็จแล้ว ขั้นที่สามก็จะได้รับโทเค็นสามสิบโทเค็นเลย เอาไว้แลก เอาไว้แลก
จากนั้น
เรียกว่าสามสิบ Garena แล้วกันไม่เรียกโทเค็นดีกว่าสามสิบ Garena เพื่อไปรับโทเค็น
อุ้ยตก
แล้วกด นี่เสร็จแล้วนะครับพิกเซลเสร็จแล้ว
อืม ไม่อยากงงนะ
แล้วกดถัดไป นี่ ขั้นตอนที่สี่ชวนเพื่อนนะครับชวนเพื่อนผ่านลิงก์ก็กดแล้วไปคัดลอกเอาไป ไปฝาก ไปแชร์ให้เพื่อนชวนเพื่อน
ดู เดี๋ยวหันหลังให้ดูเลย
แล้วก็บันทึกเพื่อแชร์ บันทึกเพื่อแชร์นี่ปุ๊บ บันทึกเพื่อแชร์เรียบร้อย นี่อันนี้ก็ถือว่า สร้างพิกเซลเรียบร้อย นี่หน้าตาเป็นงี้นะ ก็เอาไปใช้งานเป็นโปรไฟล์เลยนี่แล้วพบกันที่งานนะครับ สามถึงสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันอย่างเต็มที่เลย นี่ แล้วหลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่าเราจะไปแลก โทเค็นได้ที่ไหนนี่ไปดูไปดูตรงนี้นะครับตรงข้างบน ตรงภารกิจของรางวัลนี่ไปดูช่องภารกิจก่อน ว่าเราทำอะไรไปบ้าง นี่เรา เราเข้าสู่ระบบไปแล้วรับยี่สิบโทเค็น เราสร้างพิกเซลไปแล้วอันนี้เตอร์สร้างไปแล้วรับสามสิบ สามสิบ Garena นะสามสิบ Garena แล้วก็
ซับที่โทเค็นดีกว่านะ
บันทึกเพื่อแชร์นี่ก็รับ เข้าสู่ระบบการแนะนำเพื่อน แล้วก็แชร์ แชร์ชวนเพื่อนเข้า Garena World ก็ได้รับอีก อีกห้า Garena นี่แล้วก็มีมีวันจริงครับรับชม รับชมห้านาทีรับยี่สิบ สิบห้านาทีรับสี่สิบ Garena ชมถ่ายทอดสดนี่สามสิบ นี่ชมการถ่ายทอดสด มียี่สิบ Garena เลย แล้วก็ชมการถ่ายทอดสดที่สามเมษายนวันที่สี่เมษายนนี่รับ ชมสามสิบนาทีรับแปดสิบ Garena เลยครับเนี่ย วันที่สี่เมษายนก็รับแปดสิบ ชมสี่สิบห้านาทีรับ
มกรากุมภา
รับ รับหนึ่งร้อย
มีนาเมษา
รับหนึ่งร้อย Garena เลยนะ อย่าลืมเข้ามาชมกันนะครับแล้วก็รับ Garena ไปแลกโทเค็นได้ นี่
ทำไมได้โทรแค่ตั้งเยอะมันได้แค่หกสิบเองอะ
ก็นี่ไงถ้าเกิดถ้าเกิดมาเข้ามาดู มาดูวันงานก็จะได้ดู เราดูหกสิบนาทีรับร้อยห้าสิบ Garena เห็นไหม แล้วถ้าเกิดเราเราดูจนครบเนี่ยครับ ดูวันนี้ สามร้อยนาทีได้เจ็ดร้อย Garena เลย ก็ได้เป็นพันแล้วนะ เราไปไปดูแลกของ พอ พอรับชม นี่อันนี้เป็นรายการตอบโต้ นี่เตอร์ไปสร้างพิกเซลได้มาแล้วหก หกสิบ Garena ต่อไปไปดูว่าเราจะไปแลกแลกอะไรได้
มันแลกอะไรไม่ได้หรอก
นี่แลกของรางวัลได้นี่เห็นไหม ตรงด้านบนนะครับแลกของรางวัล แล้วก็เลือกเกม Free Fire นะครับ นี่มีแลกอะไรบ้าง มี Free Fire Garena World Box Set นี่ ใช้ ห้าพัน สามพัน นี่มีหมอนมีผ้าห่ม มีชิมาจินี่สองพันนี่มีกระเป๋าสะพายข้างอย่างเท่ไหมกระเป๋าสะพายข้าง Free Fire
หน่อยขอดูใกล้ๆหน่อยอันต่อไปเป็น
เออนี่ เป็นเสื้อยืดเสื้อยืดบุกพลังไฮโตะนี่เสื้อก็เท่พันเจ็ดเอง
เสื้อ
ถ้าเกิดเข้าไปดูในงานก็ได้อยู่แล้วครับสักพันเจ็ด Garena แล้วก็มี หน้ากากผ้านี่ก็พันสี่เองนี่หน้ากากผ้าอย่างเท่นี่ ไปแลกเอาไปแลกโทเค็นได้เอาไปแลกของ ดูมีอะไรที่แบบแพงๆบ้างดู นี่มีชุดมีชุดมีบัตร นี่มีคูปอง รอย่อด้วยนี่แล้วมีบัตรอะไร
พูดอะไรเนี่ย
มีบัตร diamond มีคูปองเปลี่ยนชื่อนี่คูปองนี่ห้าร้อยเอง ห้าร้อยไกลหน้าก็ได้แล้ว มีบัตรอะไรอีกบัตร
บัตรปืน
คูปองแลกปืนเนี่ยบัตรเตียงปืนแล้วก็ตุ่ม ตั๋วสุ่ม วี ไอ พี เฮ้ยตั๋วสุ่ม วี โอ แล้วก็มีตั๋วสุ่ม วี โอ นี่หนึ่งร้อยก็ได้แล้วหนึ่งชิ้นเนี่ย ตาล่าสังหาร
แล้วขาดอีกสี่สิบแล้วก็จะตอนรับสังหารแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ไปแชร์ให้เพื่อนแล้วเราก็มาดู วันที่สามสี่เมษาเราก็จะได้ ตาล่าสังหารนี่ตาล่าสังหารตาล่าสังหารก็เลยโอเคก็ประมาณนี้นะครับ
อยากได้ชุดนี้มากครับ
อืม
อยากได้ชุดนี้
มีแล้วไม่ใช่เหรอชุดนี้
ไม่มี
ก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมไปสร้างพิกเซลกันได้เลยครับ Garena World เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
ใต้คลิป
ครับ ถ้าชอบก็ กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
ถ้าชอบก็กด follow กดตามด้วยครับอย่าไปเจอกันตอนเที่ยงครับสวัสดีครับ
ลาไป ลาไปก่อนครับ
เดี๋ยวลาไปก่อนครับอย่าเจอกันตอนเที่ยงสวัสดีครับ